หลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว บอกว่าบักหลาลูกโตเกียวพ่อคิดฮอดลูกซุมื้อเด้อนะคะเนาะหลังจากนั้นค่ะพี่น้องยังบ่พ้นไปมื้อหนึ่งซ้ำค่ะพี่น้องทางบอสบิ๊กค่ะเพิ่นก็ได้ลงคลิปนะคะบอกว่าไปรับน้องโตเกียวมาทานข้าวค่ะพี่น้องมีเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงได้อยู่นำลูกนะคะพี่น้องมื้อนี้มีคลิปน่ารักน่ารักของบอสบิ๊กนะคะพี่น้องกับน้องโตเกียวมาฝากกันค่ะหลังจากทางบอสบิ๊กลงคลิปนะคะพี่น้องมีชาวเน็ต เอฟ ซี ค่ะพี่น้องมาคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคอมเมนต์ว่าจังไหนคอมเมนต์บอกว่าสังเกตตลอดทุกคลิปพ่อจะถามลูกย้ำๆตลอดว่านี่คือใคร พ่อชื่ออะไร สงสารนางนะด้วยความห่างลูกความผูกพันอาจจะน้อยแต่บิ๊กนางก็ทำหน้าที่ของพ่อได้ดีที่สุดแล้วเราเชื่อว่านางดูแลลูกได้ดีไม่แพ้ใครกำลังใจนะเธอค่ะพี่น้องไปชมคลิปบางช่วงบางตอนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องโตเกียวก่อนมาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะ
โอเคถ่ายรูปกันรอเลยหนึ่งสองช้ำ เอฟ ซี มอง เอฟ ซี ก่อนพี่เกียวมอง เอฟ ซี ก่อนลูกใครมา นั่งอย่างนี้เอานั่งอย่างนี้ นัดหมูเด้ง หมูเด้งมาทำไมอ่ะ พี่นายตะอยู่กับใครวันนี้
กับพ่อ
เอา นายตะอยู่กับใครนายตะอยู่ไหน
กับแม่
พี่เกียวอยู่กับใคร
กับพ่อ
พ่อหล่อไหม พ่อชื่ออะไรพ่อ
พ่อบิ๊ก
โอเคโอ้ยโตเกียวจำได้ไงเนี่ยใคร ใครบอกโตเกียวทำไมถึงจำได้เนี่ยพ่อบิ๊กว่าสั้น พ่อบิ๊กคนไหนเนี่ยคนนี้เหรอหรือคนนั้น คนไหนคือพ่อบิ๊ก คนไหนคนนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ใกล้แค่
<laughs> ลุกขึ้นยังร้อนตูดไหมน่ะ ฮึบไป คนหน่อย
ไม่เสียงอะไรหนูอ่ะ
เสียงฟ้าร้อง ปั๊ม
มันเป็นเสียงอะไรหนูดี
ไปดูไหม
ไปดู
ไปดูไหมครับ ไปไหมครับ ไปเลย นำไปเลย ค่อยๆไป
เป็นภาพบรรยากาศที่พ่อลูกอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากค่ะชาวเน็ต เอฟ ซี เห็นแล้วต่างยิ้มไปตามๆกันซึ่งบอสบิ๊กก็ถามล่ะค่ะว่าวันนี้น้องโตเกียวอยู่กับใครนี่ใครนี่คนนี้คือใครน้องโตเกียวก็เว้าถึกได้ค่ะอยู่กับพ่อพ่อบิ๊กนะคะพี่น้องแอดมินเชื่อว่าหลายๆคนนะคะเนาะเบิ่งคลิปนี้แล้วนะคะอาจจะน้ำตาไหลน้ำตาคลอไปตามๆกันเพราะว่าสงสารบอสบิ๊กค่ะเพิ่นได้มาเจอลูกนะคะเนาะความรักของพ่อที่มีให้ลูกล้นเหลืออีหลีค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะแล้วก็มาเบิ่งคลิปต่อไปก่อนมาฟังคอมเมนต์ค่ะตอนช่วงเวลาที่พ่อบิ๊กอยู่กับน้องเกียวเขาทำอะไรบ้างไปชมกันค่ะ
อ่ะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ฮัลโหลค่ะแม่ ขา แม่ใจเย็น
สวัสดีครับผ มสวัสดีครับผม
เนียนมันจะมีเป็นล็อตนั่นแหละมันที่หนูบอกแม่นั่นแหละวัน
อยู่ไหนนะอยู่บ้านใคร
วันแชร์ วันแชร์ออกอ่ะ
โตเกียวอยู่กับใครวันนี้
ใช่
ในแต่อยู่กับใคร
โอ้
โอเค
หนู
ซึ่งมองแล้วนะคะบรรยากาศนะคะที่บอสบิ๊กอยู่กับน้องโตเกียวนะคะเป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากคุณพ่อนั่งป้อนข้าวน้องโตเกียวนะคะพี่น้องและกับภาพบรรยากาศเดินนะคะเดินชมนะคะในหมู่บ้านค่ะพี่น้องพ่อบิ๊กพาน้องโตเกียวนี่เดินชมน้ำถนนนะคะในหมู่บ้านนะคะเนาะซึ่งนะคะชาวเน็ตนะคะต่างเข้ามาคอมเมนต์ที่บอกว่าสังเกตตลอดทุกคลิปพ่อจะถามลูกย้ำๆตลอดว่านี่คือใคร พ่อชื่ออะไรสงสารนางนะด้วยความห่วงลูกความผูกพันอาจจะน้อยนะคะพี่น้องแต่บอสบิ๊กนางก็ทำหน้าที่ของพ่อได้ดีที่สุดแล้วเราเชื่อว่านางดูแลลูกได้ดีไม่แพ้ใครเป็นกำลังใจให้นะเธอหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์นะคะเขามาบอกว่าคิดถึงจังเลยโตเกียวน่ารักมากๆพ่อลูกน่ารักมากเห็นแล้วชื่นใจเลย ส่งกำลังใจให้พ่อบิ๊กนะคงคิดถึงลูกชอบเวลาพ่อลูกอยู่ด้วยกันค่ะ หน้าเหมือนปู่เลยพ่อของบิ๊กวสันค่ะพี่น้องคือพ่อของบิ๊กก็คือปู่หลอดนะคะเนาะพ่อหลอดว่าอ่าชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าหน้าน้องโตเกียวนี่ค่ะพี่น้องหน้าค่ายปู่หลอดนะคะเบิ่งแล้วก็ค่ายบอสบิ๊กปานฟ้าแฝดพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง เอ็นดูพอพ่อพูดสวัสดีครับน้องก็ยกมือไหว้ด้วย น่ารักมากๆเลยน้องเกียว เอ้าบางคนบอกว่าฉันยิ้มตามเลยว่าสันค่ะพี่น้องบอสบิ๊กน้องเกียวน่ารักมากๆครับดูแล้วอบอุ่นมากคุยเก่งแล้วน้องเกียวน่ารักมากๆตอนพ่อพูดว่าสวัสดีครับน้องทำมือไหว้ข้างหนึ่งพออีกข้างหนึ่งมือไม่ว่างมีพยักหน้าเสริมด้วยน่ารักมากเลยลูก รู้ไหมว่าพ่อบิ๊กรักหนูมากนะลูกน้องโตเกียวซึ่งชาวเน็ตกสิดูจากแววตาค่ะพี่น้องสีหน้ารอยยิ้มของบอสบิ๊กนะคะดูมีความสุขมากเบิ่งตะเพิ่นหยอกลูกเพิ่นเนี่ยค่ะพี่น้องพายางไปแล้วก็หยอกลูกลูกก็หัวล่ะค่ะเล่าก็ฮู้จักหยอกลูกแล้วเด้ค่ะซึ่งเบิ่งแล้วก็นึกว่าแม่นฝาแฝดจะแม่นคือกันนะคะเนาะเฮามาฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตต่อค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าถึงจะยุ่งงานแค่ไหนยังแบ่งเวลามาให้ลูกสิ่งสำคัญที่สุดยิ่งเป็นช่วงวัยกำลังเติบโตด้วยค่ะน่ารักอบอุ่นใจฟูไปด้วยกัน หน้าเหมือนพ่อบิ๊กมาก โตมาสิหล่อคือพ่อแน่นอน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง อันที่จริงคนเลี้ยงน้องก็สอนดีนะคะ รู้จักยกมือไหว้ด้วย อยู่กับใครก็เป็นเด็กมีมารยาท สองพี่น้อง พี่ตะกับน้องเกียวมารยาทงามทั้งสองคนเลยค่ะ โอ้ย คือเป็นตาฮักแท้ลูก มาอยู่นำพ่อบิ๊กนึกว่าแม่นฝาแฝดเพิ่นว่านะคะเนาะ คุณพ่อจะได้มีกำลังใจไปสู้งานต่อเนาะ ทางพ่อก็โพสต์คิดฮอด ที่สุดที่สุดแล้วใดๆกะได้อยู่นำลูกอีหลีค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆ แต่บางครั้งการอยู่ที่การอยู่กับคนที่เรารักนะคะพี่น้อง มันก็ค่อยเติมเต็มความรู้สึกให้เฮามีแรงและกำลังใจเฮ็ดงานต่อไป จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กเด้อ พ่อก็คือพ่อมีความผูกพันตลอดเวลา น่ารักมากๆ โตเกียวน่ารักชอบดูเวลาเด็กๆอยู่กับพ่อมากเพิ่นว่านะคะเนาะ คุณพ่อคุณลูกน่ารักอบอุ่นเจอกันบ่อยๆนะคะพ่อบิ๊ก ช่วงความทรงจำจ้านะคะ พี่น้องหลายคนก็ถามหาว่าพี่นาริตะไปไหน พี่นาริตะไม่ได้มาด้วยนะคะ ทำไมเราชอบดูเด็กๆอยู่กับพ่อ น่ารักดี น้องเป็นคน น้องเป็นเด็กเรียบร้อยพูดจาดีไม่ดื้อไม่ซนนะคะ เขาอยู่กับพ่อสองคนแล้วดูมีความสุขยิ้มเก่งมากๆ เสี่ยเกียวนับวันยิ่งน่ารัก ฉลาดมากๆ ดูไปยิ้มไปค่ะ นี่ราคาพี่น้องคือคอมเมนต์จาก เอฟ ซี นะคะ เมื่อเห็นพ่อบิ๊กกับน้องโตเกียวอยู่ด้วยกันดูมีความสุขน่ารักมากๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามารับชมรับฟังกันได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ